หัดทำเกษตรยามว่างนะครับ คลิปนี้ต่อพ่วงข้างไว้ขับไปนานะครับเพื่อนๆต่อซาเล้งครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้ทำ พ่วงเสร็จแล้วเราจะมาทำการตั้งศูนย์เพื่อไม่ให้รถ ดึงซ้ายดึงขวาไม่ให้แฮนด์สั่นนะครับ จะมีเทคนิคและก็วิธีการปรับตั้งยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันไปทดลองขับกันก่อนนะครับ ครับผมก่อนที่จะไปเข้าสู่เนื้อหานะครับ เทคนิคการตั้งศูนย์นะครับ เรามาลอง ขับดูก่อนมาดูคลิป การขับอันนี้ปล่อยมือเลยนะครับ เมื่อกี้นะครับ โดยปกติแล้วถ้ารถไม่ได้ศูนย์นะครับ เวลาเราขับมือเดียว มันก็จะสั่นนะครับ ก็จะสั่นนะครับ เวลาปล่อยมือ รถจะไม่วิ่งไปตรงนะครับ เมื่อกี้ผมปล่อยมือรถก็ยังวิ่งตรงแล้วก็แฮนด์ไม่สั่นนะครับ อันนี้สภาพถนนก็ ดูเอาแล้วกันนะครับเพื่อนๆสภาพถนนก็ไม่ได้เรียบอะไรนะครับ มันก็ไม่สั่นนะครับ ไม่มีอาการสั่นนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเนื้อหากันเลยนะครับเพื่อนๆ
ครับผมสวัสดีครับ หัดทำเกษตรยามว่างร่วมกับนะครับซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เท้าความมาจากคลิปเดิมที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆคลิปเดิม ผมได้พูดถึงในส่วนของ การ สร้างพ่วงแล้วก็การวางงบประมาณ ในการทำพ่วงข้างนะครับ หรือว่าซาเล้งนะครับ ในส่วนคลิปนี้ผมจะพูดถึง นะครับในส่วนของการสร้างพ่วงเสร็จแล้วเราจะมาทำการตั้งศูนย์นะครับ แฮนด์สะบัด รอบต้นแฮนด์สะบัดรอบสูง และก็ในส่วนของ รถกินซ้ายรถกินขวาจะมีวิธีการตั้งศูนย์ยังไงแก้ไขยังไงนะครับเพื่อนๆเอาเดี๋ยวคลิปนี้ไปดูกันเลยนะครับเพื่อนๆว่าจะมีวิธีการแก้ไขปรับปรุง วางโครงสร้างยังไงนะครับเพื่อนๆครับผมนะครับก็ นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นตัวนี้ก็ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ 100% นะครับตรงนี้ยังไม่ได้ทำเป็นกล่องวางของเลยนะครับเดี๋ยวจะตี ล้อมตรงนี้ทำเป็นกล่องวางของนะครับณช่วงนี้นะครับ เป็น U-box นะครับ นะครับในคลิปที่แล้วได้พูดไว้นะครับในการวางงบประมาณนะครับวางงบประมาณก็อยู่ราวๆ 2,000 นะครับจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับ วัสดุที่เราใช้นะครับอันดับแรกนะครับเหล็กที่ใช้นิ้วคูณนิ้วนะครับ จำนวน5เส้นนะครับ5เส้น ถ้าจะซื้อมา4เส้นมันก็ไม่พอมันจะขาดอยู่นิดนึงซื้อมา5เส้น ถ้าซื้อมา5เส้นก็ พยายามออกแบบให้มันลงตัว ให้ใช้เหล็กทั้งหมดเลยนะครับถ้าใช้ไม่หมดทิ้งไว้ก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับเหล็กนะครับ ซื้อเหล็ก5เส้นเหล็กเส้นหนึ่ง ตอนนี้เดือนพฤษภาคม 2564 นะครับ ราคาเหล็กมันขึ้นนะครับอยู่ราวๆ170 บาท ต่อเส้นนะครับนิ้วคูณนิ้วกัลวาไนซ์บางนะครับถ้าเหล็กดำจะถูกกว่าเส้นละประมาณ10 บาท5 บาทถึง10 บาทนะครับเพื่อนๆอันดับต่อมานะครับหลังจากได้เหล็กมาแล้ว ใบหินเจีย1ใบ ใบเลื่อย นะครับก็ไม่กี่ตังค์นะครับมันจะมาแพงอยู่ตรงนี้นะครับ ชุดสวิงอาร์ม ดุมล้อยางโช้คแล้วก็น็อตทั้งหมดก็อยู่ราวๆ700นะครับเพื่อนๆราวๆ700นะครับ ไม่รวมไม้เด้อไม่รวมไม้ไม่รวมไม้พวกนี้นะครับโช้คได้มา2ตัวแต่ที่ร้าน มันมีโช้คอยู่เก่าอยู่แล้วนะครับก็เลยใส่เป็น3ตัวเฉยๆนะครับไม่รวมระบบไฟ นะครับอันนี้ระบบไฟอย่างพวกนี้นะครับเราไม่ได้ใส่นะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ระบบไฟก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะ ไปไล่ไปนาได้นะครับแต่ว่างๆถึงจะมาทำยูบ็อกนะครับ ก็ด้วยงบประมาณประมาณนั้นนะครับ เหล็ก5เส้นกลับมาบวกกับชุดนี้700นะครับเหล็ก ถ้าเป็นเหล็กนะครับแนะนำให้เพื่อนๆเอาแบบหนา เอาอย่างหนามาเลยนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเอาแบบบางมาเวลาเชื่อมมันจะทะลุ เพราะว่าเหล็กคุณภาพของเหล็กตอนนี้ก็ ถือว่าไอ้นี่มากนะครับคุณภาพเหล็กไม่ค่อยดีนะครับอันนี้เปิดท้ายได้นะครับ เปิดท้ายได้ คุณภาพของเหล็กณตอนนี้นะครับ กาวไนท์ตัวนี้ที่เอามานะครับเพื่อนๆ ตั้งไฟไปที่80แอมป์มันยังทะลุเลย นะครับ ตั้งไฟ80ยังทะลุเลยนะครับก็ไม่แนะนำให้ ใช้กาวไนท์แนะนำให้เป็น ในส่วนของ เหล็กดำจะดีกว่านะครับเหล็กดำแต่ว่าต้องมาซื้อสีทาอีกนะครับ เพื่อนๆเอานะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงการตั้งศูนย์พ่วงก่อน ลำดับแรกนะครับเราจะจอดรถให้ตรง จอดรถให้ตรงก่อนแล้วก็หาเหล็กมาเชื่อมตรงนี้นะครับเพื่อนๆ จอดรถให้ตรงแล้วก็พยายามเชื่อมติดล็อกอย่างนี้นะครับเชื่อมล็อกพักเท้ากับพื้นเชื่อมล็อกติดไว้เลยนะครับ ติดไว้เลยทั้งสองข้างนั่นแหละใช้ซ้ายขวานะครับพยายามจอดรถให้ตรง นะครับทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ารถตรงไม่ตรง อาจารย์ช่างบางท่าน เขาจับระดับน้ำที่แฮนด์ทั้งสองข้าง นะครับ อาจารย์ช่างบางท่านใช้เหล็กรางตัว C วางยาวเลยเอาล้อรถไปจอดในเหล็กรางตัว C แล้วก็ขันบีบล็อกรถมันก็จะตั้งตรง นะครับแต่ของผม นี่นะครับ ซื้อมาจากทุกอย่าง20 บาทนะครับ เขาเรียกอะไรบักน้ำเที่ยงบักน้ำเที่ยงนี่แหละครับพี่น้อง ตั้งรถให้ตรงนะครับแล้วก็เชื่อม ยึดติดกับพื้นแล้วก็มาจับระดับตรงนี้นะครับตรงสวิงอาร์ม นะครับ <coughs> ตรงสวิงอาร์ม อันนี้มันจะ พื้นมันเอียงนะครับเราไม่ได้จับ ไม่ใช่ว่า อันนี้หรอกนะครับพอดีเราตั้งศูนย์ไว้แล้วนะครับตั้งศูนย์ เราไปถ่วงน้ำหนักฝั่งโน้นนะครับมันก็เลยเอียงมันอย่างนี้นะครับ จะจับสวิงอาร์มหรือว่าจับที่ วงล้อก็ได้นะครับ หลังจากที่เราจับอะไรเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ ตัวพ่วงเราจะยังไม่ใส่ล้อข้าง ยังไม่ใส่ล้อข้างนะครับก็ขยับเข้ามาให้ชิดจัดระยะห่าง เราจะเอาห่างแค่ไหนจะติดเข่าไม่ติดนะครับ หลังจากจัดระยะห่างได้แล้วก็เอาไม้รองนะครับ ไม้รองแล้วก็ยกขึ้นนะครับ จะทำสูงทำต่ำก็แล้วแต่นะครับแต่ใน ส่วนตัวของผม นะครับ ในส่วนตัวของผมพื้นพ่วงนะครับพื้นพ่วง กับเหล็กพักเท้านะครับจะอยู่ระนาบใกล้ๆเคียงกันนะครับเพื่อนๆนะครับ จะอยู่ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ปรับระดับหาเหล็กหาแม่แรงอะไรมาค้ำทั้งสี่มุมนะครับ หลังจากค้ำสี่มุมเสร็จนะครับ หลังจากค้ำสี่มุมเสร็จ เชิดหน้าขึ้นนิดนึงเชิดหน้าตัวพ่วงขึ้นประมาณ1นิ้วนะครับ จะเชิดหน้าพ่วงขึ้น1นิ้วหรือว่าจะมาโหลดหลังลงก็แล้วแต่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการ เชิดหน้าขึ้นเราก็ต้องออกแบบให้มัน ถอดเพลาล้อหลังได้ไม่ใช่ว่ายางรั่วแล้วถอดล้อไม่ได้นะครับเพื่อนๆอย่าให้มันชนกันนะครับ ตรงนี้เป็นเพลาล้อนะครับ เนี่ยตรงนี้เพลาล้อตรงนี้เป็นคานพ่วงนะครับ ตอนนี้ออกแบบให้ตัวคานพ่วงอยู่สูงกว่าเพลาน็อตเพลาล้อนะครับ เวลายางรั่วเราจะได้ชักเพลาออกได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่งั้นถอดล้อไม่ได้ตายเลยนะครับต้องออกแบบให้ถอดเพลาล้อได้นะครับ หลังจากที่วางสัดส่วนเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ เชิดหน้าขึ้นดูเพลาล้อหลัง ว่าถอดได้ไหมถ้าถอดไม่ได้จะยกตัวพ่วงขึ้นอีกก็ ยกไปนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เราลองตำแหน่งไว้ทุกจุดเชื่อมล็อกยันกับพื้นไว้นะครับเรามาเริ่มจับเลยนะครับหาจุดยึดที่คอ จุดยึดที่พักเท้าหรือว่า ในส่วนของรูขาตั้งหรือว่าจะยึดกับแกนสวิงอาร์ม แล้วก็มายึดในส่วนของ ด้านท้าย นะครับพอเรายึดเสร็จสับเรียบร้อยให้แน่นหนา เชื่อมติดเป็นโครงสร้างเสร็จนะครับ ทีนี้เราจะมาใส่ ในส่วนของ นะครับ ตัวพ่วงไม่ใช่ตัวพ่วงเราจะมาใส่ในส่วนของชุดโช้คแล้วก็ล้อสวิงอาร์มนะครับ สาเหตุ นะครับ อย่างที่บอกไว้สาเหตุนะครับ ที่ผมพาใส่ล้อทีหลังล้อพ่วงทีหลังนะครับหลังจากที่เราต่อพ่วงกับตัวรถเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ ทำไมผมถึงพา ใส่ล้อพ่วงทีหลังนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาฟังเหตุผลกันนะครับ เหตุผลนะครับ เหตุผลก็คือนะครับหลังจากที่เราจับในสัดส่วน ตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ พื้นเป็นระนาบหน้าเชิดนิดนึง หรือว่าจะไปโหลดท้ายลงนิดนึงนะครับเราจะมาต่อพ่วงตรงนี้นะครับ เวลาเราใส่โช้คยันล้อให้ลงกับพื้นนะครับพยายามให้ ยันให้ ด้านตัวพ่วงเชิดขึ้นสัก1 นิ้วนะครับ หลังจากที่เราจับยึดกับตัวรถเสร็จนะครับเวลาเรามาใส่โช้คพยายามปรับแต่งหูโช้คให้มันยกขึ้น ให้ยกตัวพ่วงขึ้นสัก1 นิ้วนะครับให้รถเอียงไปด้าน ให้ ตัวพ่วงยกขึ้นรถมันจะเอียงไปด้านขวานะครับสักนิดนึง เพื่อ อะไรรู้ไหมเพื่อนๆสาเหตุที่ทำแบบนี้ก็คือตัวพ่วงถ้ามันอยู่ในระดับ180 องศาอย่างนี้ใช่ไหมกับพื้นถนนแต่ว่าพื้นถนนมันเอียงซ้ายไง พื้นถนนเอียงซ้าย ถ้าพ่วงต่ำถ้าตัวพ่วงมันต่ำกว่าตัวรถ นะครับถ้าตัวพ่วงต่ำกว่าตัวรถรถดึงซ้ายนะครับ รถดึงซ้ายนี่ก็คือการแก้ปัญหารถดึงซ้ายดึงขวานะครับ การยก หรือโหลดตัวพ่วง นะครับมีผลต่อการดึงซ้ายดึงขวา ว่าง่ายๆว่ารถจะวิ่งไปทางซ้าย แฮนด์หนักซ้ายหรือว่าแฮนด์หนักขวานะครับมันขึ้นอยู่กับ การตั้ง ในส่วนของ ตัวพ่วงนะครับ การแก้ปัญหาก็คือถ้าพ่วงดึงซ้ายนั่นหมายความว่าน้ำหนักตกด้านซ้ายเยอะ นะครับน้ำหนักตกที่พ่วงเยอะแก้ปัญหาก็คือยกโช้คขึ้นให้สูงนะครับเพื่อเทน้ำหนักไปฝั่งตัวรถนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อให้รถวิ่งตรงนะครับ เนี่ยก็คือการถ่ายเทน้ำหนักระหว่างให้น้ำหนักไปกด ที่ตัวรถกับน้ำหนักกดที่ตัวพ่วงนะครับเพื่อนๆก็คือการแก้ปัญหาดึงซ้ายดึงขวานะครับ ถ้ารถมันดึง ถ้ายกขึ้นเยอะรถมันจะไปขวาก็ต้องมาโหลดพ่วงลงถ้าโหลดลงเยอะรถมันจะไปซ้าย ก็ต้องยกหาให้ได้ระนาบพอดีนะครับเพื่อนๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูน้ำหนักของไม้ของ อุปกรณ์ที่เราจะเอามาปูด้วยนะครับเผื่อด้วยเผื่อน้ำหนักด้วยนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราทำการ แก้ไขในส่วนดึงซ้ายดึงขวาเสร็จมันก็จะมีอีก2ปัญหานะครับ อีก2ปัญหานะครับเพื่อนๆ ครับผมหลังจากที่แก้ปัญหา ดูวิธีแก้ปัญหารถดึงซ้ายดึงขวาไปแล้วนะครับก็คือการยก โช้คฝั่งพ่วง ยกหรือโหลดมันจะมีผลต่อการดึงซ้ายดึงขวานะครับเพื่อนๆน้ำหนักตกฝั่งไหนฝั่งไหนต่ำกว่า นะครับรถจะวิ่งไปฝั่งนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ กล่าวง่ายๆก็คือถ้าพ่วงต่ำกว่า นะครับถ้าพ่วงต่ำกว่ารถมันก็จะดึงซ้าย เพราะว่าน้ำหนักมันมากดที่ล้อพ่วงเยอะไปนะครับพ่วงจะช้า ตัวรถมันจะเร็วมันจะดึงซ้ายนะครับ ทีนี้ถ้าพ่วงสูงเกิน ถ้าเรายกโช้คพ่วงขึ้นนะครับน้ำหนักกดที่ตัวรถ พ่วงวิ่งเร็วกว่าตัวรถช้ากว่ามันก็จะ ดึงขวานะครับเพื่อนๆแล้วก็มายกมาโหลดในการแก้ไขปัญหาแล้วทีนี้มันจะมีอีก2ปัญหาที่ตามมานะครับเพื่อนๆนั่นก็คือ รถสะบัด รอบต้นกับรถสะบัดรอบสูงนะครับ เพื่อนๆทีนี้มันก็จะมี2ปัญหาปัญหาที่เจอก็คือ รถออกตัวสะบัด นะครับรถออกตัวสะบัดกับขับไปเร็วๆแล้วสะบัดรอบสูงนะครับ ทีนี้ปัญหา นะครับเพื่อนๆปัญหา มันอยู่ตรงที่ว่า นะครับ ในรถบางคัน นะครับเพื่อนๆ ในรถบางคัน เวลาเราขึ้นนั่งปุ๊บโช้คหน้ายุบ รถบางคันนะครับบางรุ่นนะครับเราขึ้นนั่งปั๊บโช้คหน้ายุบ ยุบไปกี่เซน เพื่อนๆรู้ไหม รถบางคันยุบถึง3นิ้วนะครับ แค่คนขึ้นนั่งโช้คหน้ายุบถึง3นิ้วบวกน้ำหนักพ่วงลงไปอีกนะครับ น้ำหนักตกที่ ล้อหน้า ทีนี้พอน้ำหนักตกที่ล้อหน้าเยอะๆนะครับ มันก็เหมือนกับรถยางหน้ารั่วแล้วเราไปขับ มันจะสู้มือทันทีเลยนะครับสู้ในรอบต้นนี่แหละนะครับ มันจะส่ายมันจะหนักในรอบต้นนะครับ ดังนั้น การเชิดพ่วง เพื่อถ่ายเทน้ำหนักไปด้านหลัง นะครับหรือว่าการยกโช้คหน้าขึ้นเพื่อถ่ายเทน้ำหนักไปด้านหลังหรือว่าการโหลดโช้คหลังลง นะครับ เพื่อถ่ายเทน้ำหนักไปด้านหลัง นั่นก็คือการแก้ไขปัญหาในส่วนของแฮนด์สะบัดรอบต้น ถ้าไม่อยากให้แฮนด์สะบัดรอบต้นนะครับเราก็พยายาม เทน้ำหนักไปด้านหลังนะครับ แต่ทีนี้ นะครับถ้าเราแก้ปัญหารอบต้นได้ มันจะมีปัญหา หลังจากที่เราแก้ปัญหาแฮนด์สะบัดรอบต้นได้นะครับ รถบางคันกลับจะไปมีปัญหา ในส่วนของ แฮนด์สะบัดในช่วงความเร็วรอบสูง นะครับทำไมมันถึงสะบัด ในช่วงความเร็วรอบสูงนะครับเพื่อนๆ สาเหตุมันก็คือว่า น้ำหนักตกท้ายมากเกินไป รถบางคัน เราขึ้นไปนั่ง น้ำหนักลงท้ายหน้าเชิดนะครับ พอเราขับไปที่ความเร็วรอบสูงทีนี้ ด้วยแรงปะทะของลม ด้วยความเร็วของรถ มันทำให้ล้อหน้าเชิดขึ้นนะครับพอล้อหน้าเชิดขึ้นล้อหน้าก็จะไม่เกาะถนน พอล้อหน้าไม่เกาะถนนทีนี้มันก็เกิดการสะบัด นะครับเกิดการสะบัดแฮนด์สะบัดที่ความเร็วรอบสูง นะครับเพื่อนๆดังนั้นการถ่ายเทน้ำหนักระหว่าง ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ จะต้องให้ได้ balance นะครับให้ได้ balance ดังนั้นวิธีแก้มันแก้ไม่ยากนะครับ น้ำหนักตกหน้าเราก็เชิดหน้าขึ้น จะด้วยการยกโช้ค หน้า นะครับหรือว่าไปโหลดโช้คหลังลง นะครับ ทีนี้ถ้ามันสะบัดรอบสูงมากเกินไปเราอาจจะโหลดโช้คหน้าลงแล้วก็ไปยกโช้คหลังขึ้นก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่บอกได้แค่ว่า วิธีการแก้ปัญหา ในสองส่วนนี้สะบัดรอบต้นกับสะบัดรอบสูงมันแก้อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับในส่วนเทคนิคลืมบอกไปในส่วนเทคนิคการวางนะครับเห็นไหมกลางรถกลางพ่วงนะครับ นี่ไง ในส่วนหนึ่งเพื่อที่จะเทน้ำหนักไปด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ อันนี้น้ำหนักมันจะลงกึ่งกลางนะครับเพื่อนๆน้ำหนักลงกึ่งกลางนะครับ ทีนี้เราจะมาพอมันลงกึ่งกลางปั๊บ น้ำหนักที่เรานั่งมันจะกดหน้านะครับ ก็ต้องเชิดหน้าขึ้นเผื่อนะครับทีนี้ รถคันนี้ก็ ไม่สมส่วนว่าง่ายๆนะตอนออกแบบมันเป็นโช้คหลังสั้น พอโช้คหลังสั้นเอาโช้คยาวมาใส่เอาโช้คยาวมาใส่ก็เลยต้องเชิดหน้าขึ้นกลายเป็นพ่วงสูงเลย จริงๆไม่ชอบพ่วงสูงนะครับเพื่อนๆนะครับ เอานี่ก็คือแนวทางวิธีการตั้งศูนย์นะครับ ก็เอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้นำไปประยุกต์ใช้นะครับ มัน เอาว่าง่ายๆว่าอาจารย์ช่างแต่ละท่านแต่ละสูตรกับรถแต่ละรุ่นรถแต่ละคันนะครับ มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้เอาเป็นแนวทางให้เฉยๆนะครับ รถบางรุ่นออกแบบมา เลี้ยวปั๊บแฮนด์ชนเลย แฮนด์ชนกับคานนะครับ เนี่ยนะครับ รถบางรุ่นนะครับ ก็ต้องระวังด้วยการออกแบบพ่วงนะครับ มันก็มีส่วน นะครับ อันนี้ก็เอามาเล่าให้เป็นแนวทางนะครับ ว่าเทคนิคการตั้งพ่วงเขาจะจับศูนย์อยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ครับผมนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ เวลาจัดพ่วงนะครับ กลางพ่วงกลางรถนะครับ รถกินซ้าย รถกินขวา ให้ไปทำการยกหรือโหลดตัวพ่วงนะครับ เพื่อที่จะให้รถวิ่งตรง เพราะว่าพื้นถนนเรามันเอียงซ้าย แต่ว่าในแต่ละพื้นที่ ถนนลาดยางมันก็เอียงไม่เท่ากันอีกแหละนะครับ บางพื้นที่เป็นถนนคอนกรีตไม่มีลาดยางเลย ดังนั้นเราจะจับศูนย์ ให้วิ่งกับลาดยางได้ดี แต่ว่ามาขับกับทางคอนกรีต นะครับ มันก็จะมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่ามันอาจจะ ไม่ได้เป๊ะ 100% นะครับ ได้อย่างมันก็ต้องเสียอย่างนะครับ ทีนี้ หลังจากที่เราแก้ปัญหารถดึงซ้ายดึงขวาเสร็จนะครับ มันก็จะมี2ปัญหาตามมาก็คือน้ำหนักตกหน้าน้ำหนักตกหลัง นะครับ น้ำหนักตกหน้ามากเกินไปสะบัดรอบต้นนะครับ เราก็ต้องยกโช้คหรือว่ายกโช้คหน้าหรือว่าไปโหลดโช้คหลังลงเพื่อที่จะถ่ายเทน้ำหนักไปโช้คหลัง ถ้าแฮนด์สะบัดรอบสูงนั่นก็คือน้ำหนักกดที่ท้ายมากเกินไป ล้อหน้าไม่สัมผัสพื้น หรือสัมผัสพื้นน้อยแรงกดที่ล้อหน้าน้อย นะครับ เราก็ต้องมาโหลดหน้าแล้วก็ไปยกหลังขึ้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สูตรของอาจารย์ช่างแต่ละท่านนะครับ ก็เอามาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่จะ ต่อพ่วงไว้ใช้เองนะครับ ด้วยงบประมาณ 2,000 xx นะครับ 2xxx นั่นแหละนะครับ แล้วแต่อุปกรณ์นะครับ เอาทีนี้คลิป หน้าไม่แน่อาจจะมีคลิปที่3สอนขับนะครับ สอนขับพ่วงนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆบางคนอยากต่อพ่วงอยาก ทำพ่วงไว้ใช้แต่ขับไม่เป็นนะครับเพื่อนๆนะครับ กลัวนะครับ จริงๆแล้วการทำพ่วงนะครับ ถ้า เราวางน้ำหนัก ตั้งศูนย์พ่วงได้ขับมือเดียวก็ขับได้นะครับเพื่อนๆนะครับขับมือเดียวก็ขับได้ มันจะไม่สั่นนะครับ แต่ถามว่ามันนิ่งเลยเหรอ มันไม่นิ่งนะครับเพื่อนๆ บางทีไปเจอถนนไหลคอนกรีตหรือว่าถนนลาดยางที่มัน มีคลื่นเล็กๆนะครับ ตัวพ่วงนะครับ ตัวล้อพ่วงมันจะกระโดด พอตัวพ่วงมันจะกระโดดขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงมันก็จะมีแฮนด์สู้มือนิดนึง นะครับ เวลาพ่วงยก แฮนด์มันจะไปขวา เวลา พ่วงกด นะครับแฮนด์มันจะดึงไปซ้ายประมาณนี้นะครับ เพราะด้วยความเร็วที่เราขับนะครับ มันจะ กระเด้งกระดอนอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีน้ำหนักกดลงไปที่พ่วงอาจจะใส่ของมันจะนิ่งนะครับเพื่อนๆมันจะนิ่งแต่ว่ารถมันจะดึงซ้ายสักนิดนึงนะครับ ให้ปกติเหมือนขับมอไซค์2ล้อมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพื่อนๆเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับ